Weekly Report ครั้งที่ สิบสาม นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาค่ะ สัปดาห์นี้ก็มีลูกค้าทั้งหมด เก้า บริษัทนะคะ มีของนก สาม บริษัท มีสยามมั่นคง Century ยี่สิบเอ็ด นะคะ อของฝน สาม ที่นะคะ รัสเซียนะคะ โตเกียวมาลีแล้วก็อีสานสตาร์ค่ะ ของแอม สาม ที่มีเป็นสิริปรึกษาเฟรเกนนะคะ ซึ่งอตอนนี้ก็ กำลังคุยกับลูกค้าอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีประเด็นเรื่องกฎหมายค่อนข้างเยอะทุกบริษัทเลยนะคะ จากที่เราประชุมกันมานะคะ แล้วก็ในส่วนของงาน Q Cellular นี่ก็ณปัจจุบันนี้ค่ะ หลายบริษัทมากนะคะ เกือบทุกบริษัทด้วยซ้ำไปนะคะ ตอนนี้ลูกค้าต้องการหนังสือรับรองทางด้านกฎหมายของสื่อเรานะคะ ตัว Q Cellular ซึ่งหนิงก็ได้ทำหนังสือชี้แจงให้ลูกค้าไปนะคะ ถึง ในเรื่องของการรับรองทางกฎหมายของเราเนี่ย สาเหตุที่ทำไมถึงไม่มีอะไรเงี้ยค่ะหนิงก็มีการยกตัวอย่างของกลุ่มประกันชีวิตอะไรเข้ามาให้ลูกค้าได้ทราบว่ามันไม่มีหนังสือกฎหมายรับรองอย่างชัดเจนนะคะ ก็แล้วก็พยายาม แจ้งลูกค้านะคะว่าเราจะมีตัว ตัวสัญญาทำกันนะคะ ที่จะไม่เอาข้อมูลไปเปิดเผยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ user เนี่ยรับรับทราบว่าเอ๊ะเราเราไม่ได้เอาข้อมูลเขามาใช้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ได้แจ้งลูกค้าไปนะคะ ตอนนี้ก็คือประเด็นหลักก็คือปรึกษานะคะ ที่หนิงให้ ตัวสัญญาพี่กอบเซ็นนะคะ ก็ก็คือตัวนั้น นะคะ ซึ่งทางปรึกษาเนี่ยเราเปิด vendor เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าลูกค้าต้องการเอกสารประกอบการเปิด vendor นะคะ ซึ่งของปรึกษาเนี่ย หลายโครงการมาก ตอนนี้หนิงเข้าทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมแล้วก็คอนโดหลายหลาย หลาย บี ยู มากนะคะ ลูกค้าสนใจหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่า ตอนนี้กำลังติดอยู่ที่ ตัวหนังสือรับรองเนี่ยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งหนิงก็รอลุ้นนะคะ ว่าตัวสัญญาที่ส่งไปให้เขาเนี่ยมันจะทดแทนกันได้ไหมนะคะ ก็ต้องรอลุ้นดู เพราะว่าถ้าได้ก็หลักล้านนะคะ ที่จะขายปรึกษาได้ เพราะว่า ลูกค้าอยากอยากทำมากนะคะ แต่ติดเรื่องเดียวนะคะ ในในในเรื่องของการเก็บเงินตอนนี้นะคะ ก็พยายามแจ้งปุ้ยกับต้านะคะว่า ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนในการทำงาน เราก็อยากให้ทางบัญชีทำตามขั้นตอนของบัญชีก่อนไม่ต้องรอ marketing นะคะ เพราะว่า อยากจะให้ก็แจ้งต้ากับปุ้ยไปนะคะ ว่าให้ทำตามขั้นตอนของบัญชีไปก่อนไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่า พี โอ เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของบัญชีอยู่แล้วที่จะต้องตามนะคะ ตามอันดับแรกก็คือบัญชีนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราก็จะเราจะตามให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วก็เราก็ได้พูดกันหลายรอบนะคะ ทำให้การเก็บเงินล่าช้านะคะ ตอนนี้ก็ได้แจ้งปุ้ยกับต้าไปแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนการทำงานที่ทำให้ทำการเก็บเงินมันได้เร็วที่สุดนะคะ ก็แจ้งกันไป นะคะ ตอนนี้ในส่วนของ Q Cellular ที่ผ่านมาเนี่ยหนิงจะมีให้ลูกค้า test สามวัน สองวันอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ลูกค้า test บางบางที่ก็อาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ลองมาวิเคราะห์กันแล้วนะคะ ทั้งหมดที่ผ่านมาทุกเคสที่เราให้ลูกค้า test มาปุ๊บเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยขายไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งจากปัญหาที่พบก็คือว่า ลูกค้าเอาไปเราทดลองใช้แล้วมันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าที่สนใจแค่กดเข้ามาดูเฉยๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยลดลดการ test ไปนะคะ เพื่อที่เพื่อที่จะลองดูว่าถ้าเราไม่ test แล้วให้ลูกค้าซื้อในราคาพิเศษไปเนี่ย ผลมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็ลองดูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือลดลดบริษัทที่จะขอ test นะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็จะไม่ให้ test นะคะ อันนี้ แล้วก็มีการแจ้งน้องนิวนะคะ เพราะว่า บ่อยบ่อยครั้งที่มีการส่ง report ผิดนะคะ สลับบริษัทกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประชุมแจ้งกันนะคะ เพื่อจะได้ลดข้อข้อผิดพลาดลงนะคะ ในส่วนของยอดขายนะคะ ยอดขายตอนนี้ของเดือนมีนาคมที่ สรุปยอดไปแล้วก็คือ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็รวมยอดขายยอดขายนะคะ ยังไม่ได้เก็บเงินนะคะ รอบยอดเก็บเงินเนี่ยต้องรอสรุปจากต้าก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าถึงจะทราบว่าจะจากที่ขายมาเนี่ยเก็บเงินได้เท่าไหร่ นะคะ ซึ่ง ในส่วนของไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยที่ขายได้แล้วนะคะ สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน นะคะ อันนี้ก็คือยอดที่ที่หนิงสะสมในแต่ละเดือนแล้วก็แจ้งพี่ก๊อฟมานะคะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวหนิงจะ หลังจากที่ต้าส่งสรุปยอดขายยอดเก็บเงินอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนิงจะส่ง ยอดขายตัว คิว หนึ่ง ให้พี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวีคนี้หนิงมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ